มีเวลา 6 ชั่วโมงในร้อยเอ็ดทำอะไรได้บ้างไปดูกัน บอกเลยว่าคุ้มมาก เอาใจสายกิน เอาใจสายลุย adventure แบบสุดๆ กระซิบว่าใครกลัวความสูงคลิปนี้มีเสียว เริ่มวันที่ 9 โมงเช้า มาทานอาหารเช้าที่ร้านปากหม้อภูพานค่ะ ร้านอยู่ข้างสถานีตำรวจ บอกเลยว่าเส้นนี้มีร้านอาหารเช้าเยอะมากสำหรับร้านปากหม้อภูพานก็คือคนแน่นทุกวันนะคะ วันนี้เราสั่งกันมาเป็นก๋วยจั๊บข้าวต้ม แล้วก็ไข่กระทะค่ะ เติมพลังเสร็จแล้วก็ไปที่หอโหวดกันต่อเลย วันนี้นากับน้องสาวเรานะคะ จองคิวเล่น zipline ไว้สำหรับค่าเข้าหอโหวดอยู่ที่คนละ 50 บาท ส่วนใครที่เล่น zipline นะคะ ราคา 101 บาท ถ้าซื้อภาพกับวิดีโอด้วยจะบวกไปอีก 101 บาท เป็น 202 บาทนั่นเองร้อยเอ็ดนะคะ มีกิมมิคก็คือ 101 เขาใช้กิมมิคนั้นมาอยู่ในราคา หรือว่าของตกแต่งทั่วบ้านทั่วเมืองเลยก็คือน่ารักมาก หรือแม้แต่ความสูงของหอโหวดนะคะ ก็อยู่ที่ 101 เมตร เป็นกิมมิคที่เล่นอะไรได้เยอะจริงๆค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หอโหวดแล้วนะคะ เราก็จะได้ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 29 หลังจากนั้นเราก็จะเดินขึ้นบันไดต่อค่ะ โดยระหว่างที่เดินก็จะมีวิวสวยๆแบบนี้ให้ดูเลย ทุกคนสามารถเห็นวิวร้อยเอ็ดได้แบบ 360 องศา มองเห็นบ้านเมืองร้อยเอ็ดได้แบบสุดลูกหูลูกตาอย่างนี้เลยค่ะ เดินขึ้นมาถึงชั้นที่ 35 นะคะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นสำหรับบริการคนเล่น zipline ค่ะ และก็จะมีสกายวอล์กให้ทุกคนได้เดินดูด้วย ใครกลัวความสูงคือมีหวั่นค่ะ นี่จะกล้าเดินก็นานอยู่เหมือนกันค่ะ พอถึงเวลา 10 โมงนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้คนที่จองคิวเล่น zipline ค่ะ ไปลงทะเบียน โดยจะมีให้เซ็นลายมือผู้ยินยอมเล่น zipline ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะได้แล้วก็มาสวมอุปกรณ์เตรียมความพร้อมค่ะ จังหวะนี้ใครกลัวสามารถขึ้นไปชั้น 36 ซึ่งจะเป็นห้องพระนะคะ สวยมาก สามารถไหว้พระขอพรเป็นสิริมงคลก่อนได้ พอถึงเวลานะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้มาอยู่ที่จุดปล่อยตัว และก็จะอธิบายวิธีการเล่นคร่าวๆ ก่อนที่จะปล่อยผู้เล่นสู่ความว่างๆอันไกลโพ้น แบบนี้เลย ทางเราไม่ได้เล่นด้วยแต่ขานี่สั่นเลยค่ะ adventure กันจนน้ำตาลตกแล้วเราไปกันต่อที่คาเฟ่ดีกว่า Saturday Cafe มาร้านนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ติดใจขนมเขามาก เลยชวนน้องกับน้ามาค่ะ ได้กาแฟและชาไปคนละแก้ว ส่วนน้องสาวได้ครัวซองกลับไปฝากคุณแม่ ใครมาช่วงนี้คือไม่ตกเทรนด์ฮาโลวีนแน่นอน เพราะร้านแต่งน่ารักมาก ตั้งแต่หน้าร้านภายในตัวร้านไปจนถึงสวนหลังร้าน เขาเล่นใหญ่มากแก ตามมาที่ Next Day กันได้นะ ตกบ่ายแล้วต้องเติมข้าวเติมปลาร้ากันสักหน่อย มาต่อกันที่ร้านเฮดค่ะ เป็นร้านอาหารอีสานที่ตกแต่งร้านได้เท่มากนะคะ นอกจากจะมาทานอาหารแล้วยังถ่ายรูปเล่นได้ด้วยนะ วันนี้เราสั่งมาเป็นก้อยค่ะ แล้วก็ส้มตำ2เมนู กินด้วยกัน 3 คนคืออิ่มพอดีเลยนะ ที่สำคัญส้มตำเขาแซ่บมาก เสิร์ฟมาพร้อมข้าวเหนียวสีม่วงแบบนี้น่าจะอัญชันนะคะ โดยรวมคืออร่อยเลยมาตามกันได้ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะเราก็ไปเดินโรบินสันเล่นกันนิดหน่อย แล้วก็เตรียมตัวกลับสารคามค่ะ บอกเลยว่าเป็นครึ่งวันหรือ 6 ชั่วโมงที่เต็มอิ่มมากสำหรับร้อยเอ็ดฟ้าอยากสนับสนุนให้คนมาเที่ยวเมืองรองกันเยอะๆนะคะ หลายจังหวัดยังรอให้ทุกคนมาค้นพบนะ